สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ วันนี้อาลูกชายนะพี่ๆไปไปไปทำงานกันหมดเลย วันนี้ลูกชายอยู่บ้านนะคะ ร้องไหมเนาะ เหงาไหมลูก ไม่เหงาหรอกครับรำคาญเสียงข้าวตุนมาก <laughs> ข้าวตุนออกมาวิ่งเล่นกับน้ำเพชรหน่อยเร็วโหทำไมให้กินเยอะจัง พอแล้ว
อ่ะ
เอาไว้ให้คุณครูมาสอนตอนเย็น เนี่ยเนี่ยยังบ่ยอมอีกนะ
ไม่ยอม
ของเขา ดูอะของเขา ยังไม่ได้ล่ามด้วยนะ มาแล้วไม่ได้ล่ามด้วย
เฮ้ย ของน้ำกินให้หมด
ป้าเอา ป้าเอาของหนูไปทำไมอ่ะ อ้วนแล้วเราอ่ะ กินน้อยๆหน่อย กอดลูกเต็มไหมโอ้โหตอน ทำไมผ่านมาสองปีน้ำเพชรสูงกว่าควานจอยจะไปยืนเทียบดิ เมื่อสองปีที่แล้วยังตัวน้อยๆอยู่เลย ใช่ไหมเนี่ย ผมโตเป็นหนุ่มแล้วครับ เช็คหำดูดิหำใหญ่ไหมหำใหญ่ไหม <laughs> น้ำเพชร ที่บ้านไม่ได้มีแค่กล้วยมาฝากนะลูก เรามี องุ่นกับทุเรียนด้วยนะ แซ่บบอ แซ่บบอแซ่บบอ
ถึงความจับอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
อืม
โบก เนาะ
อืม
เออเหมือนอย่าไปยุ่งกับผมอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้โตเป็นหนุ่มแล้ว
เนอะเขาจะออกงานแห่เหมือนพี่ไมเคิลแล้วไม่รู้ซะบ่ เขาบอกผมจะออกงานแห่เหมือนพี่ไมเคิลนะครับ เออวันจันทร์มาก็ให้คุณหมอมา
หวังไมโครชิปเหรอ
เออโทรบอกเลยเนาะแจ้งไว้เลยเนาะแต่เช้า เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะจับฉลากแล้วไง
อืม นิ่งนิ่งไหมล่ะอยู่นิ่งไหม
โอ้ยน่าจะได้อยู่ล็อกคอน่าจะได้อยู่เชือกอื่นๆเขาทำหมดแล้วรุ่นคราวเดียว
ว้ายจะมีไมโครชิปแล้วเหรอ
รุ่นราวคราวเดียวกันเขามีกันหมดแล้วเหลือแต่เต้าอ้วนนี่แหละเด็กโคงนี่
จะมีไมโครชิปแล้วเหรอเด็กโคง ไม่น้ำเพชรจะมีไมโครชิปแล้วเหรอลูก ไวเนาะ เผลอแป๊บเดียว เอาปะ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 
อีกน้อยนึงก็หอดกล้วยแล้ว มา กินองุ่นกันดีกว่า จากผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญคุณแม่นะไม่ประสงค์จะออกน้ำนะคะองุ่นไซมัสลูกโตๆลูกเขียวๆเลย แล้วก็องุ่น ไข่ปลาจากคุณแม่นารีแดง ขอบคุณครับ โอ้ เอาแบบนั้นเลยนะ
เดี๋ยวก็เก็บกินจนหมดอ่ะเพราะมันอร่อย มาดูว่า เอาไหนฮะจริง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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเฮ้ย เออเอา เอาป่ะ เอออ่ะ
เหลือความแซ่บอีกนะน้ำเพชรนะคะ มานะทุเรียนลูกโตๆจากแม่เกดนะครับมา
เยอะ ทำไร เฮ้ย
อยู่นี่ก็ตั้งใจเรียนนะครับจะได้เก่งไวๆนะลูกนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับเดี๋ยวแม่กับป้ากลับก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไมเคิลก็อ่ะมาอยู่เป็นเพื่อน อีกสักหน่อยนะคะก็เดี๋ยวพี่ยอดทองก็เลิกงานแล้วนะลูกนะก็จะขออนุญาตนะคะลงจากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่แม่ซีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจนะเป็นกำลังใจให้กับบ้านสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ